ราชินีลูกทุ่งหมอรำประยุกต์บานเย็น รากแก่นร่วมสร้างสีสันให้กับงานตัดช่วยชาติจัดขึ้นเพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ทางภาคอีสานและก็ภาคเหนือตั้งแต่ช่วงเช้าถึงค่ำวันนี้งานนี้จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนมีคนดังแล้วก็ช่างตัดผมฝีมือดีหลายคนนะครับมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งทีเดียวไม่ว่าจะเป็นปูปยารุนเบิร์กไก่วรายุทธมิรินทจินดาและหกสาววง BNK48 รวมถึงโทนี่ รากแก่นที่มาโชว์ลีลาการตัดผมเพื่อการกุศลในราคาเริ่มต้นที่ 300 บาท
ก็รู้สึก ดีใจมากนะครับที่การเป็นช่างตัดผมได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ คนที่ประสบภัยตอนนี้นะครับ อีกไม่นานครับทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับยังไงก็สู้ต่อไปนะครับ
ดูข่าวตลอด รู้สึกเศร้ามาก แล้วก็อยากจะให้ พี่น้องชาวภาคอีสานบ้านเฮานะคะ ก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกกันนี้เร็วๆ เดี๋ยวนี้ก็ทุกคนก็มาด้วยใจนะคะเอาใจมาจริงๆเลย วันนี้ก็มาร้องเพลงครั้งแรกตั้งแต่ป่วยยังไม่เคยร้อง วันนี้ร้องรู้สึกร้องดีด้วย บุญช่วย
ตัดช่วยชาตินะคะจัดโดยพิธีกรชื่อดังค่ะวูดดี้พุทธิธรมิลินทจินดา และก็ organizer มือทองก็คือพี่ตือสมบัติธิระสาโรจน์นะคะรายได้รวมหลังจบงานกว่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะนำไปมอบให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ภาคอีสานและก็ภาคเหนือต่อไปค่ะ